สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถทรงหรูน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ViP Nissan Teana นะครับ สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสิบ ครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ หกพัน โดยประมาณนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ถ้าใครชอบทรงนี้และกำลังหาอยู่นะครับ โทรไปได้เลยครับ ลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปที่ Joy Used Car ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ก็มีนะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ โทรสอบถามได้เลยครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ตัวนี้บริการจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ เครดิตดีอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ กับทรงหรูๆสวยๆ กว้างขวางกับออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นรถของเต็นท์จอยยูสคาร์บริการดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์วิเคราะห์การจัดไฟแนนซ์ให้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปเช็คชมนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ โทรเจรจาสอบถาม คลิกลิงก์ไลน์มีรายละเอียดเพิ่มให้ครับ เช็คชมดูได้นะครับ ตัวนี้สภาพดีๆครับ ภายในเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าท่านกำลังหาทรงนี้นะครับ ภายในสวยหรู ดูดีมากๆนะครับ กับเบาะสีเบจชุดเบจภายในนะครับ แอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังนะครับ ตัวนี้ไปเช็คชมดูได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบถูกต้องบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ วิเคราะห์ไฟแนนซ์ให้ครับ บริการ จัดทั้งที่บ้านและที่เต็นท์ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็มีปุ่ม Push Start นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์วิเคราะห์สินเชื่อก่อนยื่นธนาคารนะครับ การันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับ เมื่อยื่นแล้วต้องได้ครับ เพราะวิเคราะห์ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางในสไตล์ของเทียน่านะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเทียน่านะครับ เทียน่าขับจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริง รวมถึงการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งอู่เก่งๆอยู่แถวไหน เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับสำหรับผมชี้เป้าและการันตีการจัดส่งให้ได้ครับ ใครบ้านไกลก็ส่งให้ได้เลยนะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ รถของ Enjoy Used Car นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยทรงหรูแบบนี้นะครับ กับราคาที่เปิดมานะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบทรงหรูนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็พอประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมครับ ความหรู ความสวยงาม นิ่งเรียบเงียบขับสบายก็มาพร้อมกับอัตราการจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ฉะนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจชอบสนใจและกำลังหานะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการจัดไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่ามีการวิเคราะห์สินเชื่อก่อนนะครับ แล้วจึงส่งไฟแนนซ์ เมื่อส่งไฟแนนซ์ก็ต้องเป็นอันว่าได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เช็คชมดูได้นะครับ อยู่ที่นนทบุรีบางใหญ่นะครับ Joy Used Car นะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube มีหมดเลยครับ เช็คชมดูได้นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีคนถูกใจนะครับ